สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาชม วิวทิวทัศน์ที่สวยงามของจุดชมวิวผาเกิ้งนะครับผม จุดชมวิวผาเกิ้งนั้นพิกัดก็อยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผม บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ บริเวณของวัดผาเกิ้งนะครับ ผมผมจะมองลงไปจากพิกัดของวัดผาเกิ้งนะครับ ผมเราไปชมกันเลยครับ ครับผม
แม่นอันนี้แหละ
ผมจะพาไปทางเดินธรรมชาตินะครับ ผมมันเป็นทางธรรมชาตินะครับ เราไปชมกันเลยครับ
น่าสงสาร
ก็จะเดินเลาะไปตามก้อนหินนะครับ ตามป่าไผ่นะครับ ขึ้นไปนะครับ
ไม่ไม่ไกลค่ะ
อยู่ไม่ไกลครับขึ้นไปยังจุดที่สูงที่สุดนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ
เดี๋ยวมันลงมันแบบมันปลูกให้มันเกาะ แล้วให้ไปหมด
ก็สังเกตก็จะมองเห็นว่าเส้นทางนี้ก็จะ <coughs> เป็นเห็นร่องรอยการเดินอยู่นะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านเยอะนะครับ ครับผม จะพาเดินลงไปยังจุดชมวิวนะครับ ที่มองจากวัดผาเกิ้งนะครับผม มองไปข้างล่างนะครับ ก็จะเห็น ตัวอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านนาคันหักนะครับ แล้วก็ถัดถัดไปอีกนะครับ จะเห็นถนนอยู่ก็จะเป็นตัวอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ ข้างล่างก็คือถนนที่จะไปยัง ตัวอำเภอหนองบัวแดงนะครับผม อันนี้ผมมองลงไปจากจุดชมวิว ผาเกิ้งนะครับ
เป็นเส้นทางหนองบัวแดงชัยภูมิหรือว่าจากตัวจังหวัดชัยภูมิมาอำเภอหนองบัวแดง
ครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็น ถนนนะครับเป็นเส้นทางที่จะ เส้นทางคมนาคมนะครับจากอำเภอหนองบัวแดงไปยังตัวจังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็สังเกตเห็นก็จะเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ วิ่งผ่านนะครับจากชัยภูมิไปยังหนองบัวแดงนะครับ
ระยะทางชัยภูมิหนองบัวแดงก็ สี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
อยู่ข้างบนนี้ลมแรงมากครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างบนนี้ก็วิวสวยมากครับ แล้วผมก็จะพาลงไปยังจุดข้างล่างอีกนะครับก็จะมีจุดชมวิวข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับจากจุดวัดผาเกิ้งนะครับก็จะ พาไปจุดชมวิว ข้างหน้านี่นะครับระยะทางห้าสิบเมตรนะครับ ครับผม จากจุดนี้นะครับเส้นเส้นทางนี้นะครับถ้าไปทางซ้ายมือผมก็จะเป็นเส้นทางเข้าไปจังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติภูแลนคาแล้วก็ ผ่านวัดผาเกิ้งนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็นั่งอยู่บนก้อนหินนี้นะครับก้อนหินรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ
ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่อยู่วัดผาเกิ้งนะคะ อยู่บนก้อนหินนะคะ ที่เราไปนั่งชมวิวเมื่อสักครู่นะคะ
ครับซึ่งตอนนี้เราก็ลงมายังจุดชมวิวด้านล่างนะครับ ครับเส้นทางด้านหน้าก็คือ เส้นทางที่จะไปยังอำเภอหนองบัวแดงนะครับจากจุดชมวิวนี้ไปก็สิบห้ากิโลเมตรนะครับ
ก็ลงเขาไปไม่ไกลค่ะ
ครับก็ ครับผ่านหมู่บ้านนาคันหักนะครับแล้วก็เข้าอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาจอดรถถ่ายรูปกันนะครับ
แล้วก็มีรถสัญจรไปมาอยู่ตลอดนะคะ
ครับก็มองลงไปข้างล่างนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ เห็นหมู่บ้านข้างหน้านั้นนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านนาคันหักนะครับ ถัดไปอีกนะครับก็จะเป็นอำเภอหนองบัวแดงนะครับผม
ถัดจากตัวอำเภอหนองบัวแดงก็จะไปเป็นเส้นทางไปอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ภูเขียวต่อได้เลยนะคะ
ครับแยกไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไปอำเภอภักดีชุมพลนะครับ ไปอำเภอวิเชียรบุรีนะครับไปจังหวัดเพชรบูรณ์และนครสวรรค์นะครับ ครับจุดชมวิวหนองบัวแดงนะครับจุดชมวิวผาเกิ้งนะครับก็เป็นจุดเป็นไฮไลท์นะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่ขับรถผ่านไปมานะครับก็มักที่จะจอดรถถ่ายรูปนะครับ
แวะชมความงาม
ชม ครับ
ของทัศนียภาพของธรรมชาตินะคะ
ก็อากาศก็เย็นสบายดีนะครับ ครับผมสำหรับจุดชมวิวด้านล่างนะครับก็จะมีอยู่สองจุดนะครับจุดแรกที่ผมยืนอยู่นะครับจะเป็นจุดที่ว่ามีรูป ก้อนหินที่เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ
ใต้วัดผาเกิ้ง
อยู่ใต้วัดผาเกิ้งนะครับส่วนอีกจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่สองนะครับ
ที่อยู่ข้างๆกัน
ที่อยู่ข้างๆกันนะครับจุดนี้ก็ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายห้ามเข้าด้วยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับนิยมจอดรถถ่ายรูปกันนะครับผม แล้วก็จะมี มีพ่อค้านะครับมา ขายของด้วยนะครับขายสินค้าขายอาหารครับ ครับ อำเภอหนองบัวแดงก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ จุดชมวิวผาเกิ้งนะครับ ก็เป็นอีก ที่หนึ่งนะครับที่ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านทางก็เชิญแวะชมความงามได้เลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ